เอาละครับพบกันในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะ ก็มีตัวละครที่ผมปั้นขึ้นมาเพิ่มนะครับ ตัวเซรานะ ยังเลเวลอยู่ที่ 38 นะครับ ผมจะ เวลให้ 40 ผมเลยจะทำการ ใช้สว่านขุดนะพอดีก็จะตั้งร้านตัวหลักไว้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาขุด ผมจะ ขุดสัก 5 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ หรืออาจ จะขุดให้หมดเลยนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยว ก็คือตอนนี้มีทั้งหมด 10 อันเนาะสำหรับสว่านนะครับ แต่ผมจะกดไปก่อนแล้วกันสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็อาจจะต่อนะครับ ก็ดูก่อนว่าเราจะเปิดเครื่องไว้นานขนาดไหนนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะ มาดูนะครับว่าในสว่านขุดตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ คือแน่นอนราคาที่มันแพงเนี่ยมันจะมี ไอ้หน้ากากมังกรเนี่ยแพงนะครับ แล้วก็ไอ้ ทางด้านของไอ้ตัวกล่องเนี่ยเนาะ แล้วก็ไอ้ เขาเรียกอะไรเนี่ยไม้ไผ่อันนี้ก็แพงนะครับ คือตรงหน้าเนี่ยแพงหมดเลยนะครับ เซตมังกรก็แพงนะ อ่ะแล้วก็หลังๆเนี่ยก็ตามนั้นแหละนะครับ อ่ะแล้วก็อะไรนะไอช่องที่3ของสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ราคาดีอยู่นะ ถ้าได้นะครับ ก็น่าจะราคาพันขึ้นนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับของนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยขุดไปเลยแล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราขุดไปก่อนสักชั่วโมงนะครับ ผมจะเอา EXP เนาะหลักๆนะครับ ก็ ฟาร์มมาทั้งวันแล้ว ตอนนี้ก็พักก่อนแล้วกันนะครับไปเราตัดภาพตอนที่ขุดเสร็จแล้วกันนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราปล่อยขุดไปประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ใช้สว่าน1หัวเนาะ ID นี้ผมใช้สว่าน1หัว 10 ชั่วโมงนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าผลประกอบการได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะได้ตัวเมกาเนาะราคา ก็ประมาณสักชิ้นละหมื่นอ่ะตอนนี้ก็ประมาณ200,000ใช่ไหม แล้วก็เท่าที่ดูนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 200,000เหมือนกันเป็น 400,000นะ ถ้าถามว่าดีกว่าแต่ก่อนไหมแค่ให้เดี๋ยวประมาณ 50,000นะครับ ก็ 200,000ประมาณ 600,000นะครับ สว่าน1หัวเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูราคาเดี๋ยวพอดีผมเปิดอีกตัวหนึ่งไว้เดี๋ยวไปดูราคาตัวหนึ่งเนาะเรามาดูราคาเนาะอย่าง ไอ้สว่าน1หัวเรามาดูสว่าน1หัวนะครับ สว่าน1หัวตกอยู่ที่ประมาณ 300,000ผมได้ประมาณ 600,000แสดงว่าผมคืนทุนประมาณ เกือบ2อันใช่ไหมค่อยถ้ารวมแล้วเปิดประมาณเกือบ 800,000ได้ประมาณคืน2อันอยู่ นะครับ เรามาดูอันนี้เนาะ อ่ะ อันนี้นะครับ อันนี้ประมาณ 180,000ละ ลูกแก้วเหลืองบวก10เนี่ย นะครับ ประมาณ 180,000นะ ก็ถ้าให้เทียบกันนะครับ ถ้า คลิปนี้น่าจะออกหลัง ไอ้สว่าน2หัวผมเนาะตอนนี้นะครับ ขุดสว่าน2หัวไปใช่ไหม ตอนนี้ได้ลูกแก้วตั้ง6อันนะเหลืองนะครับ แล้วก็ได้ ก็แน่นอนแหละครับ ราคาเรามาดูราคาเทียบกันเนาะ เรามาดูราคาเทียบกันนะครับ เทียบกันอันนี้ถ้าในราคาแบบ ลดราคาเนี่ย อันนี้สมมติผมใช้นี่4อันใช่ไหม4อันนะ ลองคำนวณ4อัน ปึ๊บ 3,500 คูณ4เท่าไหร่ฮะ 14,000 ประมาณ140 บาทใช่ไหม แต่ถ้าเรา มาซื้ออันนี้นะครับ ไอตัวนี้ 15,000 10 อันเท่าไหร่ คือมันต่างกันอยู่ประมาณ อันนี้ประมาณ 1,500 คูณ 10 เนาะ เป็น15,000ใช่ไหม ก็ประมาณ150 บาทนะครับ ให้150 บาท อันนี้ประมาณ4ชิ้นประมาณ140ผมลองขูดดูแล้ว2หัวมันดีกว่าจริงๆนะครับ ทดสอบแล้ว2หัวดีกว่าจริงๆนะครับ ดีกว่า1หัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีงบหน่อยนะครับ ซื้อสว่านอันนี้ก็ได้ซื้อรายวันน่ะ รายวันน่ะ ประมาณนี้แหละ ซื้อสัก4หัวก็ได้ มันจะดีกว่าตัวนี้สว่าน1หัว10อัน กับสว่าน2หัว4อัน ผมว่าสว่าน2หัว4อันดีกว่าสว่าน1หัว10อัน นะครับ อันนี้ลองดูแล้ว ก็ดูจากของที่ได้แล้วกัน นะครับ คลิปนี้น่าจะออกหลัง สว่าน2หัวนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองมาขุดนะครับ ผมแนะนำให้ใช้สว่าน2หัวนะ ก็ใช้รายวันตัวนี้ก็ได้ที่เขาลดราคาให้เนี่ย อันนี้ผมซื้อไปแล้ว เนี่ย อันนี้ซื้อไปแล้วนะครับ ไม่สามารถซื้อได้อีกนะครับ ซื้อได้1ครั้งต่อ1วันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นเกม Zone4 กันนะครับ ช่วงนี้ก็ขุดก็ถือว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆเลยแล้วกันนะครับ ก็ลองมาปล่อยขุดไปก็ได้นะ โอเค งั้นคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม